สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกล่องจักรพรรดินะครับมาดูซิว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับสมมติคุณเข้าเกมมานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการจะซื้อกล่องนี้เนี่ย สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะมีแบบว่า skin Kingdom Guardian Kingdom ทุยก็ Kingdom Guardian พวกของ Butterfly ของ Tail แล้วก็ skin ดินดิสนะครับ skin Sky Rider Walcard แล้วก็ skin รูบูคิมสันนะครับ หรือว่าริโป้นั่นแหละ ก็อัตราการ drop นะครับของ skin ถาวรเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะ เหรียญเหรียญแรก skin เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนชิ้นส่วน skin หรือว่าชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเพชรจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จำนวนดาบจักรพรรดิที่เราต้องใช้นะครับ จะอยู่ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สิบสาม สิบสาม เหรียญเลยนะ เดี๋ยวไปพาไปดูนะครับว่ามันต้องใช้กี่เหรียญนะ นี่ครับส่วนใหญ่นะครับเหรียญเหรียญจักรพรรดิเนี่ยต้องใช้ประมาณ เจ็ดถึงสิบแปด เหรียญเลยนะครับ แค่ สิบสาม เหรียญก็หายากแล้วนะ เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่โอ้โหเกลือมากๆ และไม่มีการการันตีด้วยนะครับว่าถ้าสมมติคุณเติมครบเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วคุณจะได้เหรียญแลก skin เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยน่าเติมเท่าไหร่นะ คิดว่าถ้าหมดเนี่ยน่าจะหมดเป็นพันคูปองเลยนะสำหรับคนที่นะครับ อยากจะเติมนะก็ระวังระวังหน่อยนะครับใครจะเติมเนี่ยก็คิดเยอะๆหน่อยนะเพราะว่านั่นแหละ อัตราการ drop มันน้อยมากส่วน skin ถาวรนะครับไม่ต้องพูดถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโคตรจะเกลือนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือจะมาบอกทุกคนนะว่าอัตราการ drop เท่าไหร่นะเผื่อคนไม่ได้อ่านรายละเอียดไงว่ามันเสี่ยงขนาดไหนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะได้เตรียมตังค์กันถูกนะครับว่ามันต้องใช้ตังค์เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าบ้านมีตังค์อยู่แล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสก็จัดเลยครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายจ้า